สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ หรือ MrJodoi นั่นเอง อ่ะวันนี้ก็จะมาพูดถึงตัว ACL นะครับ ACL หรือ Access Control List ว่าเราจะใช้เมื่อไหร่ยังไงนะครับ ตัว Access Control List หรือ ACL ใน Cisco เนี่ยมันก็แบ่งเป็นตัว Standard ACL นะครับและ Extended ACL โดยเน้นเป็น IP ACL นะครับ ตัว ACL แบบ Standard เนี่ยก็เน้นสนใจแค่ Source Address หรือ Source IP นั่นเอง ส่วนตัว Extended ACL นะครับ สนใจทุกอย่างนะครับ สนใจทั้ง Source Address คือ Source IP นะครับ Destination Address ก็คือ IP ปลายทางนะครับ แล้วก็ Protocol Application นะครับ Application ก็คือ Protocol คือใช้ Protocol TCP UDP IP ICMP และ Port Number เท่าไหร่นะครับ ส่วนการ config ก็มี 2 วิธี config ได้แบบตัวเลขแบบ number ACL กับตัว name ACL นะครับ ก็คือเป็นชื่อนะครับ ส่วนการ config ก็มีคล้ายๆเหมือน firewall ครับ ก็มีขั้นตอนการประกาศ ACL กับการ enable ACL นะครับ ซึ่ง ACL เนี่ย การเอาไปใช้ใช้ได้ทั้ง interface ก็ได้ ใช้ตรง IPTY ก็ได้ ใช้เรื่อง routing ก็ได้ ใช้ NAT ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ย ถ้าผมแนะนำว่าควรมี firewall ใช้ firewall จะดีกว่านะครับ ใช้ firewall ดีกว่า ถ้าองค์กรไม่ใหญ่มากก็ใช้ ACL นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ ACL ในการฟิลเตอร์การกรองบางอย่าง แล้วก็ใช้พวก route map ก็ยังใช้ ACL นะ พวกการทำ QoS เพราะนั้นถ้าเราอยู่สาย network ก็ต้องเป็น ACL นะครับ แต่ถ้าเราต้องการบล็อกแอปพลิเคชันเยอะๆ แนะนำว่าเป็น firewall นะครับ เป็น Next Gen Firewall ไปเลยนะครับ เพราะตัว ACL เป็นแค่packet firewall มันต้องโฟกัสที่ IP และโปรโตคอลแต่ถ้าเป็น firewall แท้ๆเนี่ยนะครับเช่น Fortinet FortiGate นะครับ Palo Alto Cisco ASA พวกเนี้ยนะครับ มันจะบล็อกได้ดีกว่า โอเคครับ พบผมในที่โจดอยนะครับสถาบันโจดอย โอเคครับ สวัสดีครับ